อากาศร้อนเป็นเหตุนะครับทำให้หมูนั้นโตช้า แล้วก็ราคาก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์เขาก็มีการขอความร่วมมือ ห้างค้าส่งค้าปลีกทั่วประเทศครับ ให้มีการตรึงราคาหมูจนถึงสิ้นเดือนนี้ครับ โดยคุณวิทยากรมณีเนตรครับอธิบดีกรมการค้าภายในก็ได้เปิดเผยนะครับว่ากรมการค้าภายในเนี่ยเขาเชิญผู้ประกอบการห้างค้าส่งค้าปลีกชั้นนำทั่วประเทศมาพูดคุยครับ เพราะว่าได้รับสัญญาณนะว่าเนื้อหมูเนี่ยจะมีการปรับราคาสูงขึ้น เนื่องมาจากช่วงนี้ครับผลผลิตเนื้อหมูเนี่ยลดน้อยลงจากภาวะอากาศที่ร้อนจัด แถม ต้นทุนกลับเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งกรมการค้าภายในครับเขาก็ขอความร่วมมือแล้วครับ ให้มีการตรึงราคาเนื้อหมูชำแหละไว้ก่อน โดยห้างค้าส่งค้าปลีกเขาก็ให้ความร่วมมือครับในการที่จะตรึงราคาเนื้อหมูจนถึง สามสิบ เมษายนนี้ครับ เพื่อเป็นการลดภาระค่าครองชีพของประชาชนในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันครับ